ตอนนี้คนที่พูดกันเยอะเลยนะคะใน Twitter ค่ะสำหรับ #ฝนตกดันขึ้นเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยแล้วนะคะล่าสุดก็มีคำเตือนจากกรมอุตุค่ะบอกว่าต้องรับมือกับพายุไซโคลนบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างซึ่งจะมีผลกระทบกับประเทศไทย3วันวันที่20 21 แล้วก็22 มีนาคมนี้นะคะซึ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทั่วประเทศก็จะมีฝนตกอากาศร้อนที่โคราชเรามีภาพเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมภาพนี้ค่ะเนี่ยเป็นภาพจากใน TikTok นะคะให้เห็นว่าฝนตกหนักลมกระโชกแรงรถกระบะที่เขาจอดอยู่ในบ้านเนี่ยไหลออกมาแบบนี้เลย
ครับ อันนี้คือไม่ได้มีคนอยู่ด้านในนะ
ค่ะ
เขาจอดรถไว้อยู่เอาผ้าคลุมเอาไว้แล้วด้วยแต่รถมันไหลฮะลมมันแรงถึงขนาดที่ว่าทำเอารถกระบะที่หนักเนี่ยไหลออกมาจากที่จอดได้อะ
ค่ะ รถเนี่ย คือคลิปวิดีโอนี้นะคะคนชมใน TikTok 2 ล้านคนคุณผู้ชมแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งถามว่าสงสัยลืมดึงเบรกมือหรือเปล่าเจ้าของรถเขาก็บอกว่าดึงแล้วนะแต่อาจจะดึงไม่สุดเบรกมือก็ไม่เสียนะ
ครับ
ทีนี้ชาวเน็ตเขามาติดตามกันค่ะเขาก็ถามนะว่าเป็นห่วงแล้วรถคันนี้ตอนนี้สภาพเป็นยังไงเจ้าของเขาก็มาอัปเดตบอกว่ายังดีอยู่ไม่เสียหายอะไรนะคะ
ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมต้องระมัดระวังกันนะฝนตกแบบนี้เนอะใครจะคาดคิดนะ
ดีที่ตรงนั้นเนี่ยยังเป็นต้นกล้วย
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นบ่อน้ำเป็นแอ่งน้ำเป็นลำคลองเงี้ยถ้าตกล่วงลงไปนี่โอ้โหเสียหายทั้งคันนะฮะถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
โอ้
ทีนี้คุณผู้ชมคะในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมากันหน่อยตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดพายุฝนแล้วก็ลมพัดกระโชกรุนแรงก็ทำเอาเสาไฟฟ้าล้มลงหลายต้นทำให้ไฟดับบริเวณกว้างซึ่งการไฟฟ้าก็ได้เข้าไปเร่งแก้ไขปัญหาแล้วแล้วก็ยังมีบ้านเรือนถูกลมพัดพังเสียหายไปหลายหลังด้วยนะคะที่ชัยภูมิเป็นยังไงบ้างคะ
ที่ชัยภูมิเนี่ยอำเภอเทพสถิตนะครับเกิดน้ำป่าไหลหลากครับลงมาจากเทือกเขาพังเหยบริเวณบ้านห้วยฝรั่งตำบลวัดตะแบกลักษณะน้ำที่มันมาเนี่ยคุณผู้ชมลองดูฮะสีแดงขุ่นนะครับแล้วก็ไหลเชี่ยวมาก
ค่ะ
ช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยพบว่าปริมาณน้ำนั้นลดลงแต่ถือว่าโดยรวมยังมีมวลน้ำมากอยู่แล้วสีก็ยังแดงขุ่นอยู่นะครับอันตรายนะครับแบบนี้ทางผู้นำหมู่บ้านก็เลยประกาศเตือนให้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเฝ้าระวังเพราะว่าขณะนี้ยังมีฝนตกลงมาอยู่เลยนะครับ เช่นเดียวกับที่จังหวัดกาญจนบุรีครับเกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงทำให้ต้นไม้เนี่ยมันไปล้มปิดถนนสายทองผาภูมิบ้านห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีล้มลงมาแบบนี้ครับคือรถราก็ผ่านกันไม่ได้สัญจรกันลำบากเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องช่วยกันตัดต้นไม้ที่ล้มขวางถนนเพื่อเคลื่อนย้ายมันออกไปเปิดการจราจรแล้วสามารถเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากพายุบ้านพังเสียหายกันด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ทีนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีรายงานด้วยนะคะบอกว่าล่าสุดเนี่ยฝนตกหนักน้ำท่วมในพื้นที่ชั้นในบริเวณห้วยขวางแล้วก็สุทธิสารเพราะฉะนั้นขับรถไปไหนก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะคะคุณผู้ชม ทีนี้ก็มีคำเตือนค่ะจากกรมอุตุได้ออกประกาศเตือนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนในช่วงวันที่ 20 22 มีนาคม 2565 นี้นะคะ 3 วัน 20 21 22 คาดว่าจะเคลื่อนตัวทางทิศเหนือเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบนแล้วก็จะมีการเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาถึงแม้ว่าศูนย์กลางของพายุจะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงแต่ส่งผลทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันตกแล้วก็ภาคกลางรวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับ
โดยมีฝนตกหนักนะคะถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฟ้าฝนคะนองแล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะคะ
ครับ ขณะที่กรุงเทพช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีฝนตกในหลายพื้นที่เลยนะครับศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกทมรายงานว่าช่วงประมาณ
ค่ะ
5 โมงเย็นที่ผ่านมากทมเนี่ยมีฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นที่แล้วก็มีแนวโน้มลดลงครับแต่ที่ตกหนักที่สุดเลยคือแถวห้วยขวางนะครับ ส่วนจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีนครนายกฉะเชิงเทราสมุทรปราการชลบุรีแล้วก็แถวอ่าวไทยนะครับตรงนี้เนี่ยมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางครับ
ค่ะ
เนี่ยต้องระวังกันด้วยนะครับช่วงนี้มีฝนที่ตกหนักในหลายพื้นที่อากาศเปลี่ยน
ค่ะ